ดูเอกสารกันวันนี้ตะลุยข้อสอบ mwit ปีล่าสุดเลย อันนี้เป็นข้อสอบปี หกหก นะครับ เป็นข้อสอบจริงรอบแรกเนาะ มาลองดูว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาถามในแนวไหน แล้วก็เราต้องไปดูว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนตรงไหนที่เรายัง อ่าต้องไปเก็บเนาะ เหลือเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะครับ อ่าข้อสอบ part แรกก็จะเป็นข้อสอบปรนัยนะ มี สิบหก ข้อ อันนี้เฉลี่ยมาก็คือตกข้อละ สองจุดห้า คะแนนนะครับ อ่ามาดูข้อที่หนึ่งกัน ข้อนี้ไม่ยาก ข้อนี้เขาบอกว่า อ่า ถ้า A ตัวนี้เครื่องหมายตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องหมาย operation นะครับ เขาเรียกว่าเป็นเครื่องหมายเกี่ยวกับการดำเนินการเนาะ ดังนั้นคำว่าดำเนินการจะจะต้องบวกลบคูณหารยังไงก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขเนาะ อ่ะเขาเรียกว่า operation การ operate operation คือเรียกว่าการดำเนินดำเนินการทางคณิตนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าแทนเศษเหลือจากการหารผลคูณของ A และ B ด้วย สี่ แสดงว่า A operate B คือการเอามาคูณกันแล้วก็หารด้วย สี่ เห็นไหมน้องๆ ข้อสอบลักษณะแบบนี้มันจะเป็นเงื่อนไขนะครับ ซึ่งเราจะต้องดูเงื่อนไขตามที่โจทย์กำหนดมาให้เนาะ จงหาว่าค่าของ เอ บี ที่สอดคล้องที่ทำให้ A operate B เท่ากับ หนึ่ง ซึ่งน้องๆอ่านโจทย์ดีๆนะ เขาบอกว่า A operate B คือเศษ แสดงว่าข้อไหนเอ่ยที่มีเศษเป็นหนึ่ง น้องๆก็มาลงมือทำ อย่างเช่นเขาบอกว่า เจ็ด กับ สี่ อย่างเงี้ย แสดงว่าเป็น เจ็ด ทำการ operate กับ สี่ โจทย์บอกว่ายังไงนะอ่ะให้เอา A กับ B มาคูณกัน แล้วก็หารด้วย สี่ ก็จะได้ว่า เจ็ด คูณ สี่ หาร สี่ เจ็ดคูณสี่ หาร สี่ สี่ตัด สี่ ข้อนี้ตอบ เจ็ด ถูกไหมลูก ซึ่งเศษมีไหม เจ็ดลงตัวใช่ไหม ถ้าเจ็ดลงตัวแปลว่าเศษเป็นศูนย์ แต่เนื่องจากโจทย์มันบอกว่าเศษต้องมีค่าเป็นหนึ่งนะ อันนี้คือ หนึ่งแปลว่าเป็นค่าของเศษ จดตามที่ให้ทันนะลูก ไม่ทันยังไงก็บอก ต่อไปขอไข่ ห้า ทำการ operation กับ หก ห้าคูณหกหารด้วย สี่ ข้อนี้เศษอะไร ห้าหกสามสิบ สามสิบส่วนสี่ลูก รู้ว่าใครร้อง สามสิบหารสี่เป็น สี่เจ็ดยี่แปด ยี่แปดนี้เศษอะไรทำ เศษสองอ่า เดี๋ยวนะอย่าเพิ่ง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  sorry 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 มันต้องตอบว่าเป็น แปดหก เอากันนะสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สี่สี่เจ็ดยี่แปดมันจะเป็นเจ็ดเศษสอง อ่า ซึ่งข้อนี้มันต้องการหาเศษหนึ่งครับดังนั้นข้อนี้ก็ยังไม่ถูกครับ อ่ะ ทีนี้มาดูคอควาย เจ็ด operation กับหกหารอ่ะ ก็คือการเอาเจ็ดไปคูณหกแล้วหารสี่ข้อนี้ตอบ เจ็ดหก สี่สิบสอง สี่สิบสองหารสี่ เศษ มันจะได้เป็นสิบเศษอะไรลูก สิบ เศษสองใช่ไหม เฮ้ยใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูผิดข้อใช่ไหมลูกอันนี้มันคือข้ององูใช่ไหมขอโทษทีพี่ข้ามข้อคอควายอ่ะไม่เป็นไรคอควายเนี่ยเขาบอกว่าห้า operate ห้า นะครับ ห้าห้ายี่ห้า ห้าห้ายี่ห้ายี่ห้าหารสี่คำตอบคือหกเศษอะไรครับ เศษหนึ่งใช่ไหม อ่ะหกสี่ยี่สี่คำตอบคือเศษหนึ่งดังนั้นข้อนี้น้องเจอคำตอบแล้วใช่ไหมครับข้อนี้ตอบคอควายนะ อ่ะ ทันไหมลูก น้องเท้าทันไหม คือ ห้าคูณห้าได้ยี่สิบสี่ และน้องเอาสี่ไปหารลูก ซึ่งมันจะได้เศษหนึ่ง ข้อนี้โจทย์กำลังถามว่าข้อใดมีเศษเป็นหนึ่งนั่นเองอ่ะดังนั้นข้อนี้จึงตอบคอควายนั่นเอง